แต่นี้ไอ้คนไข้น่ะมัน
เอามา
บดแม่งให้มันเข้าลึกอีก มันไปไม่ได้ เนี่ยเทปเนี่ยนะ
เอาตรงนี้แล้วเนาะ
ไม่ได้พูดว่าเอาตัวดีนะ
เออ เอาตรงนี้ล่ะ เอามาปูตรงนี้ เอาคือเฮีย เออ เอา อย่ามาอีก ตะไคร่บ่มีหยังหรอกเนาะ วาง นั่งต่อ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีจ้า พบกับเบเบ้พาเพลินคือเก่าเหมือนเดิมจ้า มื้อนี้มากับน้องโฟกัสจ้า วันนี้เราจะพากันมาเฮ็ดหยังจ้า เบิ่งสวนเนาะ มื้อนี้อันเบเบ้กับพ่อโฟกัสสิพากันมาเที่ยวสวนเด้อจ้า ว่าอยู่สวนนี่มีปลูกต้นอีหยังแน่จ้า โฟกัสคิดว่า สวนเฮามีต้นไม้จักชนิด หนึ่ง สอง ที่เบเบ้อยู่นี่มีต้นไม้จักชนิดจ้า ย่างไปชมกันเลยจ้า